ถือว่าเป็นปรากฏการณ์พิเศษหนึ่งในหลายล้านที่ผู้หญิงซึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นอดีตนางแบบและดาราหนังโป๊ที่ถ้าใครเคยได้เห็นผลงานถ่ายแบบของเธอในสมัยที่ยังไต่เต้าในวงการ จะพบว่ามันอราอารามและอลางชาง จนคุณอาจกินหอยแมลงภู่ไม่อร่อยอีกเลย แต่เธอกลับสามารถก้าวข้ามอดีตอันดำมืดนั้น ที่ควรลงเอยด้วยการเป็นดาราหนังโป๊เกรดต่ำหรือไม่ก็อาจลงท้ายด้วยการเป็นสาวคาราโอเกะราคาถูก กลับพลิกผันมาเป็นนักแสดงสาวยอดฝีมือที่ทรงอิทธิพลและมีค่าตัวสูง ทั้งในไต้หวันบ้านเกิด เกาะฮ่องกง จีนแผ่นดินใหญ่ รวมถึงทั้งในเอเชียและทั่วโลกในหนังตลาดและหนังคุณภาพหลากหลายแนว รวมถึงร่วมแสดงในหนังฝรั่งบล็อกบัสเตอร์อีกต่างหากหนำซ้ำยังได้แต่งงานสร้างครอบครัว และใช้ชีวิตคู่ร่วมกับอดีตนักแสดงหนุ่มชื่อดังของยุค 90 ฟงเต๋อหลุนอีกต่างหาก ซึ่งในส่วนอดีตที่ดำมืดของเธอนั้นไม่มีการบันทึกไว้ ซึ่งมันก็ไม่ควรบันทึกไว้ แม้ว่ามันจะเคยเกิดขึ้นมาก่อนก็ตาม แอดก็จะไม่ลงลึกในส่วนนั้น เพียงแต่จะกล่าวถึงแค่คร่าวๆ เพื่อความสมบูรณ์ของเนื้อหา เพื่อเป็นการให้เกียรติและเคารพในความเป็นส่วนตัวของเธอ มีใครบ้างในโลกนี้ที่จะไม่มีอดีตที่ดำมืดหรือคลุมเครือ ในวันที่ยังไร้ชื่อเสียง แต่กำลังไต่เต้าสร้างตัวตนในวงการ แต่เมื่อมันผ่านไปแล้ว เราก็ควรให้โอกาสในการก้าวเดินต่อไปของพวกเขา โดยการที่ไม่ไปรื้อฟื้นอดีตที่เลวร้ายเหล่านั้น เพื่อเอามาทำร้ายพวกเขาและเธออีกต่อไป โดยซูฉีนั้นแม้จะเริ่มต้นเข้าวงการด้วยการเปลืองเนื้อเปลืองตัวอย่างสุดๆ ทั้งการถ่ายหนังสือโป๊แบบสุดจะจินตนาการ และเล่นหนังเกรด 3 ชั้นต่ำอยู่นานหลายปี แต่สุดท้ายกลับประสบความสำเร็จกับการเป็นนางเอกหนังบล็อกบัสเตอร์ที่มีชื่อเสียงของฮ่องกงและจีนโพ้นทะเลทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยหน้าตาแบบสาววัยรุ่นน่ารักแก่นแก้ว และปากเจอๆสุดเซ็กซี่ จึงทำให้เธอกลายเป็นที่จดจำและกลายเป็นขวัญใจของหนุ่มๆทั่วโลกมาตั้งแต่ยุค 90 จนถึงปัจจุบัน สำหรับประวัติของเธอก็มีดังต่อไปนี้ ลินลี่หุยหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของซูฉี เกิดเมื่อวันที่ 16 เมษายน 1976 ที่กรุงไทเป ประเทศไต้หวัน ปัจจุบันอายุ 44 ปี เธอเป็นทั้งนักแสดงและนางแบบที่มีชื่อเสียง มีค่าตัวสูงเป็นอันดับต้นๆของไต้หวัน และวงการ Chinese Entertainment ทั่วโลก หลังจากที่ลองผิดลองถูกกับการสร้างตัวตนในวงการด้วยการถ่ายแบบในหนังสือวาบหวิวอย่างที่แอดได้กล่าวไป เธอก็ได้ข้ามฟ้ามาเล่นหนังในฮ่องกงด้วยการรับบทสมทบในหนังเกรด 3 ชื่อดังในตำนานอย่าง Sex and Sen Part 2 หรืออาบรักกระบี่คมภาค 2 ก่อนที่จะหันมาเล่นหนังคุณภาพขายฝีมืออย่าง Viva Erotica หรือรักที่ตัวหัวใจไม่เกี่ยว 1996 ที่เล่นกับเลสลี่จางและม่อเหวินเหวยที่ทำให้เธอกลายมาเป็นนักแสดงสาวขายฝีมือ ซึ่งจะกลายเป็นการเอาสีขาวกลบสีดำ เอาปัจจุบันที่รุ่งโรจน์กลบอดีตที่ดำมืดแต่หนหลังไปจนหมดสิ้น ตามมาด้วยการเล่นหนังบล็อกบัสเตอร์ทำเงินดังๆ ของฮ่องกงยุคนั้นมากมายหลายเรื่อง เช่น ฝูหวิน ขี่พายุทะลุฟ้า 1997 หนังชุดกูหวะใจมังกรฟัดโลก และหนังรักซาบซึ้งประทับใจ City of Glass มากกว่าคำว่ารักในปี 1998 ที่สร้างชื่อเสียง และทำให้เธอลงหลักปักฐานอย่างมั่นคงในวงการบันเทิงฮ่องกง ในฐานะนางเอกซุปเปอร์สตาร์ค่าตัวแพงมาจนถึงปัจจุบัน แค่นั้นยังไม่พอ เธอยังได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานภาพยนตร์คุณภาพกับผู้กำกับชื่อดังในตำนานของจีนแผ่นดินใหญ่อย่างเฝิงเสี่ยวกังและโฮเสี่ยวเชี่ยนด้วย นอกจากนี้เธอยังมีผลงานโกอินเตอร์กับภาพยนตร์นานาชาติอีกหลายเรื่อง เช่น การไปเป็นนางเอกให้กับภาคต่อของหนังทำเงินเรื่องดังของเกาหลี My Wife is Gangster 3 2006 ขอโทษครับ เมียผมเป็นยากุซ่าภาค 3 ไปเล่นเป็นนางเอกจอมยั่วที่ทำให้คนดูหายใจไม่ทั่วท้องในหนังแอคชั่นเรื่องดังของเจสัน สเตทแทม The Transporter 2002 ร่วมเล่นในหนังรักรวมดารานานาชาติของฮอลลีวูด New York I Love You ในปี 2009 และเธอยังได้ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินในเทศกาลหนังเบอร์ลินปี 2008 และเทศกาลหนังเมืองคานส์ในปี 2009 แม้จะเข้าวงการมาตั้งแต่ปี 1995 จนเพื่อนนักแสดงร่วมยุคต่างพากันลาจากวงการไปมีลูกมีเต้ากันหมดแล้ว แต่เธอยังสามารถก้าวข้ามกาลเวลาแห่งยุคสมัย และอยู่ยั้งยืนยงในวงการมากว่า 25 ปี และไม่ใช่โรยราเป็นแค่ตัวสมทบตามวัยที่มากขึ้น แต่อยู่ในฐานะของนางเอกหนังทำเงินเหมือนเช่น 25 ปีก่อน โดยมีหนังทำเงินถล่มทลายอย่างคนเล็กอิทธิฤทธิ์หญ่าย 2013 ของโจวซิงฉือ ที่ทำรายได้ไปกว่า 215 ล้าน US ดอลลาร์ ซึ่งถือว่ามหาศาลมากในช่วงเวลานั้น สำหรับผลงานภาพยนตร์ของเธอนั้นมีมากมายจนนับไม่ถ้วน แอดจึงขอยกมาเฉพาะหนังดังๆ ที่ได้เข้าฉายในเมืองไทย และคนดูบ้านเรารู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี มาสรุปให้ฟังได้ดังต่อไปนี้ ปัจจุบันซูฉีซึ่งมีอายุ 44 ปี ได้แต่งงานแล้วกับฟงเต๋อหลุน ผู้กำกับและอดีตพระเอกวัยรุ่นชื่อดังของฮ่องกงตั้งแต่ปี 2016 เธอยังคงโลดแล่นและเฉิดฉายบนจอภาพยนตร์อย่างสง่าผ่าเผย ทิ้งเรื่องราวอันดำมืดแต่หนหลังให้กลายเป็นเพียงอดีตที่ไม่น่าจดจำ แอดไม่แนะนำให้สาวๆคนอื่นทำตามนะครับ เพราะคนที่จะโชคดีแบบนี้ที่อดีตอันมืดมนไม่สามารถทำร้ายอนาคตที่สดใสได้ มันเป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งในหลายๆล้านเท่านั้น คนอื่นๆนี่พอโดนขุดอดีตก็จมลงหลุมดำไปเลย ไม่เชื่อลองไปดูกรณีของจางป๋อจือกับอาเจียวงทวินส์ก็ได้ ที่โดนอดีตตามมาทำลายอนาคตจนย่อยยับ